สระในภาษาอาหรับมีสระอะไรบ้างฮะ
อา อี อู
เยี่ยมมากครับ สระอาของตัวนี้นะฮะมันมีสระอ้ออยู่นะครับ ดังนั้น ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับมันออกเสียงได้สองแบบ สระอากับสระอ้อ กรณีไหนที่ออกเสียงสระอากรณีไหนที่ออกเสียงสระอ้อ ขึ้นอยู่กับพยัญชนะ นะฮะ ดังนั้นครูอยากให้นักเรียนบอกพยัญชนะที่ออกเสียงด้วยกับสระอ้อฮะ อเลฟไม่ใช่มันออกเสียงสระอาอยู่บะไม่ใช่มันออกเสียงสระอาอยู่
อา
บอกพยัญชนะที่มีที่อ่านกับสระอ้อนะฮะมันมีทั้งหมด8ตัว นะครับ
ซอส
ซอด
ดอส
ดอด
ตอ
ตอ
ซอ
ซอ
กอฟ
กอฟ
รอย
กอย
เราะ
คอ
เคาะนะฮะครบพอดี8ตัวนี้เวลามันเจอสระด้านบนขีดนะฮะสระด้านบนจำไว้เลยฮะว่ามันจะออกเสียงสระอ้อไม่ออกเสียงสระอานะ ตัวซอสเจอสระด้านบนเอาคำแทนที่ของมันที่อยู่ด้านหน้าตัวซอสก็คือซอโซตัวดอสคือดอเด็ก นะครับ ดังนั้นตัวซอสเจอสระด้านบนอ่านว่า ซอ
ซอส ซอ
ซอซอซอโซแค่เอาพยัญชนะตัวนั้น ตัวด้านหลังไม่เกี่ยวนะฮะก็อ่านว่าซอ ตัวดอเจอสระด้านบนอ่านว่า
ดอ
ดอเยี่ยมมากครับ ตัวตอสระด้านบนอ่านว่า
ตอ
ตอ
เตาะ
นะฮะตัวซอสระด้านบนอ่านว่า
ซอ
เราะ
ซอ ซอซอไม่มีซอซออ่ะมันเป็นชื่อพยัญชนะนะฮะแต่เวลาอ่านแค่ตัวเดียวฮะ ก็คือซอโซ ตัวกอฟสระด้านบนอ่านว่า
กา กอ
กอกอนะฮะกอต่อมาฮะก็คือตัวงอยเจอสระด้านบนอ่านว่า
โรเอโก
งอนะฮะงอตัวเราะสระด้านบนอ่านว่า
โร
รอนะฮะ ตัวเคาะสระด้านบนอ่านว่า
คอ
คอนะฮะเยี่ยมมากครับก็ประมาณนี้ แต่ถ้าตัวอื่นจะออกเสียงสระอานะฮะอย่างเช่นตัวบะสระด้านบนอ่านว่า
บา
ก็คือบานะฮะแล้วก็ถ้าตัวตะสระด้านบนอ่านว่า
ตา
ตา
ตาครับก็คือถ้าสระอูสระอีก็ยังคงเป็น สระเดิมนะฮะ ก็คือตัวซอสสระอีก็คือซี ดังนั้นอ่านให้ครูฟังหน่อยนะฮะ จากอ่านขวาไปซ้ายนะฮะจากขวาไปซ้ายครูขอพี่ฟาเดียก่อนฮะ
อเลฟค่ะ อา
อือฮึ
อู อี
เยี่ยมมากครับ
บา บู บี
ตา ตู ตี
ซา ซู ซี
จา จู จี
ฮา ฮู ฮี
คอ คู คี
ดา ดู ดี
ซาเหรอคะซา
อือฮึ
ซู ซี
รอ รู รี
ซา ซู ซี
ซา ซู ซี
ซา ชู ชี
ซอ ซู ซี
จอ ดู ดี
ตอ ตู ตี
ซอ ซอ ซู ซี
อา อู ไอ
วอ วู วี
ฟา ฟู ฟี
ฟอ ฟู ฟี
กา คู คี
ลา ลู ลี
มา มู มี
นา นู นี
ฮา ฮู ฮี
วา วู วี
ยา ยู ยี
รู้สึกว่ามันง่ายไปนะครับ ดังนั้นคุณจะสลับพยัญชนะ แล้วก็สลับสระดูนะฮะ พี่ฟาเดียฮะ
ซา อูดู
ปู
ที่สอน
ตู
ซี
ลี ฮู ซี
ฮู นี จี
คอ ด้านบนก็เป็น คอ
อือฮึ
คี
อือฮึ
คู
อู อู งู ฟู ซอ ดอ
โอเคนะถือว่าทุกคนอ่านเร็วมากนะฮะถูกต้องครับ ถ้าสองขีดเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามันจะออกเสียงด้วยสระอันกับสระออน สระซ้อนอยู่ด้านล่างก็คือสระอิน แล้วก็ที่เป็นรูปแบบที่เหมือนคอมมานะฮะ เหมือนไอ้นะ ตัว 969 ประมาณเนี้ย ก็คือออกเสียงสระอุ่น ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสระซ้อนหรือสระคู่ก็ได้ เพราะว่ามันซ้อนกันหรือมันเป็นคู่กัน แต่นี่คือสระเดี่ยว เพราะว่ามันอยู่โดดเดี่ยว สระกลมๆตรงนี้ก็คือสระตาย ไอ้หน้าที่ของมันคือถูกอ่านควบ ต่อมาที่เป็นรูปเป็นแบบนี้ครูตั้งชื่อใหม่ของอันนี้นะก็คือสระตายและฟื้น ที่จริงชื่อของมันเนี่ยในภาษาอาหรับนี่ชื่อว่าสุกุล แล้วก็นี่ชื่อว่าชัดดะ แต่ครูขอเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นชื่อภาษาไทย ดังนั้นหน้าที่ของสระตายตรงนี้นะฮะก็คือว่าถูกอ่านควบและมันไม่ใช่อ่านควบอย่างเดียว มันต้องฟื้นมาด้วยนะฮะ ฟื้นตรงนี้ไม่ถึงว่าต้องออกเสียง double ถูกอ่านควบแล้วก็อ่านสระ ดังนั้นสระตายและฟื้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมากับพยัญชนะตัวอื่น จะมากับสระตัวอื่น อย่างเช่น บางทีจะออกเสียงสระอาบางทีออกเสียงสระอี บางทีจะออกเสียงสระอู ทีนี้วิธีการอ่านนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะฮะให้เห็นภาพก่อน อ่านให้ครูหน่อยฮะตัวนี้
ดา
ดา
ซี
สี
มู
โมถูกต้องครับจะอ่านว่าไงฮะเป็นแบบนี้ ถ้าสระตายก็คือว่ามันไม่มีสระตัดสระทิ้งไปเลยฮะ อ่านว่า
Da.
ดัสมู
ใช่ครับ das mu
Das.
ดังนั้น สระตาย มันไม่มีสระ เห็นไหมว่าปกติก่อนหน้านี้มันมีสระอยู่ แล้วก็มันไม่มีสระสระตายไม่มีสระหน้าที่ของมันคืออะไรก็คือตัวซีนซอเสือตัวนี้ ถูกอ่านควบกับตัวด้านหน้า แสดงว่าตัวด้านหน้าเวลาเห็นตัวกลมๆมันไปกิน นะฮะเวลาตัวกลมๆถูกว่ามันเหมือนอาหาร ดังนั้นตัวด้านหน้าของมันไปกินอาหาร นะฮะก็คือถูกอ่านควบก็อ่านว่า das นะฮะก็คือ das mu อ่านว่าอะไรฮะตัวนี้
Kam limu kam li wui.
กำลี
<laughs> นั่นแหละนี่อ่านว่าอะไรฮะ
Kam muli wuyi.
เห็นไหมว่าสระตะละฟื้นนะฮะก็คือตัวกราฟไปอ่านควบกับตัวมีมอ่านว่ากัม นะฮะดังนั้นตัวมีมตัวแรกนะฮะมันจะตายก่อน ก็คือตาย นะฮะ แล้วก็มันฟื้นมาครับ แล้วก็อ่านสระของตัวมัน นะครับ ก็คือก็จะเป็นกัมมูลีวี